สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเรื่องสงสัยมาถามพี่น้องทุกคนอยู่นะครับว่า ขนมแบบนี้เขาทำมาจากอะไรเอ่ย ใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วย นี่ไส้ข้างใน ไม่ใช่ช็อกโกแลตนี่ เขามีวัตถุดิบยังไง ทำยังไงนะครับ นี่ เป็นขนมที่อร่อยมากๆ นี่ อีกอันหนึ่งนะ นี่ นี่ นี่นะครับ นี่ ใครรู้ก็บอกด้วย แต่วันนี้ผมก็จะมารีวิวขนมไอ้เจ้าตัวนี้แหละครับ นี่ผมก็จะมารีวิวนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูอีกนะครับ นี่มีหลายแบบ นี่มีหลายแบบเลยนะครับ นี่ เป็นขนมแท่ง มันเหมือนอยู่ในขนมปี๊บอะ แต่ผมจำไม่ได้ว่าเขาเอามาแยกขายหรือเปล่านะ นี่มา อันแรก อันนี้ แรกทุกคนน่าจะเห็นทั่วไปนะว่ามันอยู่ตามกีฬาสี ขนมนี่ เนี่ย มันเป็นขนมที่กรอบแล้วก็ข้างในเป็นช็อกโกแลต เนี่ย เป็นช็อกโกแลต นี่อร่อยมาก เอา จะมา อันนี้ เป็นเหมือนกับอันเมื่อกี้เลยนะ ที่ข้างในนี่เป็นช็อกโกแลต นี่ช็อกโกแลต เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้ก็จะเป็นขนมที่กรุบกรอบมาก นี่ แต่ไม่รู้ว่าเขาผลิตยังไง หรือซื้อมาจากที่ไหน ใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยนะ เป็นขนมหนึ่งที่อร่อยมาก ผมรู้สึกว่าผมชอบมาก นี่อันนี้ นี่ เหมือนกันเป๊ะ ทำจากบริษัทเดียวกัน อร่อยมาก นี่อันสุดท้าย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมเคยเห็นอยู่ในขนมซองละ 5 บาท ข้างในจะเป็นช็อกโกแลต อร่อย ก็คือทั้งสามอันนี้ ผมชอบอันนี้ปะ นี่ ผมชอบมาก นี่ ชอบ แต่ใกล้จะหมดแล้ว ที่จริงมันติดถุงนี่ ทีนี้มันจะเต็มถุง ผมกินเหลือเท่านี้อ่ะ คิดดูเอา อร่อยแค่ไหนอ่ะ กินแต่อันนี้อ่ะ อันอื่นไม่กิน อ้าว คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า